สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมยงถิ่นวัน เจ้าของศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา บ้านนาโพ หมู่ 11 ตำบลนาโพ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ได้รับงบสนับสนุนจากโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปีพ.ศ. 2567 ขนาดพื้นที่ 3 ไร่นะคะงบประมาณ 104,000 บาทค่ะ กิจกรรมฐานเรียนรู้นะคะ มีทั้งหมด 5 ฐานนะคะ 1 กะ ฐาน โครงการ ปลูกพืชผักเนาะค่ะสวนครัว กับเพิ่นก็มีโครงการจากม.ราชภัฏเพิ่นมาเฮ็ดให้เฮาเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนในชุมชนนี่มาเบิ่งและก็ไปปลูกในชุมชนของเฮาลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เนาะค่ะ ฐานที่2ฐานคนรักป่าก็เป็นฐานเป็นคณาทองคำเนาะค่ะเนาะก็มีทั้งหมด5ระดับก็คือไม้สูง ไม้กลางไม้เตี้ยเลี่ยดินใต้ดินเนาะค่ะก็จะมีการปลูก ต้นกล้วยปลูกยางนามะม่วง ข่าตะไคร้เนาะค่ะพริก เพื่อ ใส่ในครัวเรือนของเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็คือฐานคณาทองคำเนาะค่ะ ก็มีการปลูกต้นกล้วยเนาะค่ะต้นมะม่วง ต้นยางนาต้นไม้ประดู่ ต้นฝรั่ง ต้นมะเขียบ ฐานที่5ฐาน รักแม่โพธิ์ศกนะคะเราก็จะมีการ คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะเพื่อเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวนี่มาปลูกในโคกหนองนาของเราค่ะ ผลสำเร็จของการดำเนินงานเนาะค่ะเนาะก็คือ เราได้ทำโคกหนองนาเพื่อ เปลี่ยนแปลง และก็ให้ มี อาหารกิน ฐานที่3คนรักแม่ธรณีเนาะค่ะเนาะฐานรักแม่ธรณีก็มีการ เฮ็ดปุ๋ยชีวภาพเพื่อใส่ในโคกหนองนาเขานี่แหละค่ะอันนี้ก็คือฐานปุ๋ยหมักเนาะค่ะ ผลิตเพื่อใช้อยู่ในโคกหนองนาของเรา ใส่กกล้วยเนาะค่ะกกกล้วยกกอ้อย มะเขียบมักสีดาเนาะค่ะ เพื่อเป็นปุ๋ย แล้วก็ลด รายจ่าย ซื้อปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ ฐานที่4ฐานคนมีไฟก็มีระบบน้ำเนาะค่ะก็มีพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อใช้ ในช่วงที่หน้าแล้ง เอาน้ำนี่มาปลูกเอาน้ำนี่มาหดต้นไม้ค่ะก็คือฐานคนมีไฟค่ะ คือใช้ระบบ พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อ นำไปหดต้นไม้เฮายามแล้งเนาะค่ะ เอา เอาฐาน กบไม้เนาะค่ะเนาะ ฐานหยังกับหัวหน้า
นี่มายืมเอาต้น
โอ้ที่ระบายก็ตรงมะกล้วยนี่แหละ
กล้วย นี่มา
ฐานที่5ฐาน รักแม่โพธิ์ศพนะคะเฮาก็สิมีการ คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ เพื่อเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวนี่มาปลูกในโคกหนองนาของเฮาค่ะอันนี้ก็ฐานอันพระแม่โพธิ์ศพแล้วค่ะเนาะ ทำนาอยู่ในแปลงโคกหนองนาก็ประมาณ1 ไร่นี่แหละค่ะ เพื่อเอาไว้เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เฮาสิหว่านปีต่อไป ฐานเลี้ยงกบในกระสังเนาะค่ะเนาะก็ซื้อพันธุ์มาจากอันไทยบ้านเฮาแล้วก็มาเลี้ยงเพื่อ อันเป็นอาหารในครัวเรือนเนาะค่ะ ผลสำเร็จของการดำเนินงานเนาะค่ะเนาะก็คือ เรา ได้ทำโคกเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ในชุมชน และก็ในพื้นที่ใกล้เคียงเนาะค่ะ เพื่อ เป็นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และก็ให้มี ความรู้ นำไปใช้ในชุมชน และก็ให้มีความมั่นคงทางอาหารค่ะ ค่ะอันนี้ก็ ที่มีการตัดกกกล้วยเนาะค่ะเนาะต้นกล้วยหมากกล้วยเอาไปขาย ได้ประมาณเดือนละ 2,000 บาท